เนื้อหานี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของมหาเวทผนึกมาร Season 1 Season 0 The Movie แล้วก็ Season 2แบบสั้นๆให้ฟังกันนะครับ เริ่มที่ Season 1ครับ อิตาโดริยูจินะครับ เด็กหนุ่มมัธยมธรรมดาเลยครับ แต่ว่าเขามีความแข็งแรงเกินคนทั่วไป เขาเลยได้ถูกชวนให้เข้าชมรมกีฬากรีฑาครับ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยกลับเลือกชมรมเรื่องลี้ลับ เพราะเขาอยากใช้เวลาอยู่ร่วมกับคุณตาที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาล ตกเย็นวันหนึ่งครับยูจิได้ไปหาคุณตาที่โรงพยาบาลตามปกติเลยครับ ก็พูดคุยตามภาษาตาหลานปกตินะครับ แต่ว่าคุณตาของยูจินั้นเนี่ยก็ได้เสียชีวิตขณะที่กำลังคุยกับยูจิ ก่อนเสียคุณตาของยูจิได้สั่งเสียไว้ว่า แกน่ะแข็งแกร่งพอที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ พยายามช่วยเหลือผู้คนเข้าไว้ จงตายโดยที่ถูกคนรายล้อม อย่าเป็นเหมือนฉัน ขณะที่กำลังจัดการกับเอกสาร ยูจิได้พบกับนักเรียนปีหนึ่งของโรงเรียนไสยเวทโตเกียว ฟูชิงุโระเมกุมิ ได้ตามหาวัตถุต้องสาประดับพิเศษนะครับ ก็คือนิ้วของริวเมนสุคุนะที่ยูจิเก็บไว้ แต่กลับพบว่ามันไม่ได้อยู่กับยูจิครับ ยูจิบอกว่ามันไปอยู่กับรุ่นพี่ในชมรม ในขณะเดียวกัน พวกรุ่นพี่ในชมรมก็ได้แกะผนึกของนิ้วเรียวเมนสุคุนะออกมา ตัดภาพกลับมาที่เมกุมิกับยูจิครับ เมกุมิได้บอกยูจิว่านิ้วของสุคุนะเนี่ย ถ้าผนึกมันถูกปลดออกมา มันจะดึงดูดวิญญาณคำสาปที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยปรากฏขึ้นเพื่อมาเอามันไป เมกุมิกับยูจิได้มาถึงโรงเรียนของยูจิแล้วได้พบว่าวิญญาณคำสาปเริ่มออกล่าเพื่อเอานิ้วแล้ว เขาทั้งสองได้ปะทะกับวิญญาณคำสาปแต่มันมีมากเกินไปครับ ยูจิจึงตัดสินใจกินนิ้วของสุคุนะเพื่อช่วยเมกุมิ แต่นั่นกลับทำให้เรียวเมนสุคุนะ ราชาแห่งคำสาปฟื้นคืนชีพขึ้นมา เมกุมิกำลังจะต่อสู้กับยูจิที่ถูกสุคุนะสิงอยู่ แต่ยูจิก็ได้กลับคืนร่างแล้ว ในขณะนั้นอาจารย์ของโรงเรียนไสยเวทโตเกียว โกโจซาโตรุ ก็ได้ปรากฏตัวออกมา โกโจก็อยากจะทดสอบความแข็งแกร่งของสุคุนะ และโกโจก็ต่อสู้กับสุคุนะ ผลจบลงที่โกโจสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย และยูจิก็ถูกโกโจพาตัวไปเป็นนักเรียนไสยเวท หลังจากยูจิได้เข้าโรงเรียนไสยเวท โกโจก็ได้พายูกิกับเมกุมิไปเจอกับนักเรียนปีหนึ่งคนที่ 3 ที่มีชื่อว่าคุงิซากิโนบาระ ทั้ง 3 คนได้ภารกิจไปกำจัดวิญญาณคำสาปในที่ต่างๆ มากมายครับคุณผู้ชม แต่มีภารกิจหนึ่งที่ต้องกำจัดคันคำสาปที่อาจจะกลายเป็นระดับพิเศษ ทั้ง 3 ได้เข้าไปภารกิจแต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นระดับพิเศษไปแล้ว ระดับพิเศษมันก็คือเกินกำลังกว่าทั้ง 3 คนจะกำจัดได้ครับ ยูจิจึงได้ให้สุคุนะควบคุมร่างแทนเพื่อกำจัดระดับพิเศษ หลังจากกำจัดระดับพิเศษได้แล้วสุคุนะก็ไม่ยอมคืนร่างครับ เพราะยูจิหมดเรี่ยวแรงจากการต่อสู้กับระดับพิเศษ เขาจึงได้ยึดร่างและได้ดึงหัวใจของยูจิออกมาครับมันเป็นเหตุให้ถ้าจังหวะนี้ถ้าคืนร่างยูจิยูจิจะตายทันทีครับหลังจากเมกุมิต่อสู้กับสุคุนะได้สักพักยูจิก็ได้สลับตัวคืนเพื่อช่วยเมกุมิทำให้ยูจิเสียชีวิต หลังจากยูจิเสียชีวิตยูจิกับสุคุนะก็ได้คุยกันในจิตใต้สำนึกสุคุนะได้เสนอข้อผูกมัดกับยูจิเพื่อให้ฟื้นคืนชีพยูจิได้ท้าดวลกับสุคุนะเพราะไม่อยากรับข้อเสนอนั้นแต่ผลกลับเป็นยูจิที่เป็นฝ่ายแพ้จึงต้องทำข้อผูกมัด หลังจากยูจิฟื้นคืนชีพกลับมา โกโจก็พายูจิไปฝึกลับๆโดยไม่ให้ใครรู้ก่อนที่จะมางานเชื่อมสัมพันธ์โรงเรียนไสยเวทหลังจากฝึกเสร็จโกโจก็พายูจิไปงานเชื่อมสัมพันธ์โตเกียวเกียวโตระหว่างงานเชื่อมสัมพันธ์ก็มีกลุ่มวิญญาณคำสาประดับพิเศษบุกเข้ามาโดยมีเป้าหมายเพื่อกำจัดนักเรียนโรงเรียนไสยเวททั้งสองแล้วทำให้เกิดความวุ่นวายทำให้นักเรียนทั้งสองเขตต้องมาร่วมมือกันเหตุการณ์จบลงด้วยการที่โกโจมาหยุดไว้ทำให้เหล่าวิญญาณคำสาปหนีไปหลังจากจบเหตุการณ์พวกยูจิก็ได้กลับไปทำภารกิจเหมือนเดิมโดยที่ต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อรับมือวิญญาณคำสาประดับพิเศษที่อาจจะกลับมาอีก ต่อมาครับเป็นมหาเวทผนึกมารซีโร่นะครับ The Movie นะครับเป็นเรื่องราว1ปีก่อนที่ยูจิจะเข้าโรงเรียนไสยเวทครับโดยเนื้อเรื่องดำเนินที่โอคตสึยูตะเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ถูกสาปจากคนรักในวัยเด็กครับโอริโมโตะริกะซึ่งเสียชีวิตไปแล้วจากอุบัติเหตุรถชนแต่ด้วยความผูกพันครับและความรักของทั้งคู่ทำให้เธอกลายเป็นวิญญาณคำสาปที่อยู่กับยูตะตั้งแต่นั้นมาริกะได้ปกป้องยูตะมาโดยตลอดครับแต่บางทีการปกป้องนั้นรุนแรงเกินไปจนกระทั่งทางโรงเรียนไสยเวทโตเกียวได้รับรายงานว่ามีวิญญาณคำสาประดับพิเศษปรากฏออกมา ทำให้โกโจถูกส่งมาตรวจสอบสถานการณ์จนได้มาเจอกับยูตะโกโจได้พายูตะเข้าโรงเรียนไสยเวทโตเกียวเพื่อหาทางแก้คำสาปของยูตะ แล้วก็ได้พบกับนักเรียนไสยเวทปีหนึ่งทั้ง3คนนะครับนั่นก็คือเซนอินมากิอินุมากิโทเกะแล้วก็แพนด้าซึ่งใน Season 1เนี่ยทั้งหมดนี้อยู่ปี2กันแล้วนะครับหลังจากที่ยูตะได้เจอกับทั้ง3คนเนี่ยยูตะก็ได้มีภารกิจร่วมกันกับมากิแล้วก็อินุมากินะครับหลังจากนั้นก็ได้มีการปรากฏตัวของเกโทซุงูรุซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของโกโจในสมัยที่ทั้งคู่ยังเป็นนักเรียนโรงเรียนไสยเวทโตเกียวอยู่ เขาเข้ามาเพื่อมาหวังใช้ริกะยึดครองโลกและทำให้โลกมีแต่ผู้ใช้ไสยเวทเท่านั้น เกโทก็ได้ประกาศว่า 24 ธันวาคม 2018 เกโทจะปล่อยคำสาปเพื่อบุกกำจัดผู้คนตามสถานที่ที่ได้แก่โตเกียว ชินจูกุ และเกียวโต แต่เป้าหมายที่แท้จริงคือการชิงริกะออกจากตัวยูตะ การปลดปล่อยวิญญาณคำสาปเป็นเพียงแค่ตัวล่อและเพื่อถ่วงเวลาโกโจและคนอื่นๆไม่ให้มาหายูตะทัน และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เกโทก็ได้มาหายูตะและได้เข้าประทะกับยูตะ การต่อสู้จบลงที่ยูตะสามารถเอาชนะเกโทด้วยพลังของริกะและปลดคำสาปของริกะจากตัวยูตะ ตอนจบยูตะได้ถูกส่งตัวไปต่างประเทศเพื่อฝึกฝนและรับภารกิจ มาเป็นมหาเวทผนึกมาร Season 2ครับ เริ่มจากการ flashback ของโกโจในสมัยที่เรียนอยู่ครับ เขาเกิดมาพร้อมกับพลังคำสาป infinity เป็นพลังคำสาปที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าพลังคำสาปปกติอย่างมาก เขามีเพื่อนสนิทสมัยเรียนคือเกโทซุงุรุ โกโจกับเกโทได้รับภารกิจในการปกป้องเด็กสาวที่มีชื่อว่าอามาไนริโกะจากลัทธิบังเซที่ต้องการกำจัดเธอ อามาไนเป็นคนที่มีหน้าที่ในการหลอมรวมกับเทนเกน เทนเกนในที่นี้ก็คือผู้ดูแลสมดุลของพลังคำสาปนะครับ การหลอมรวมครั้งนี้ก็คือเพื่อรักษาร่างของเทนเกนให้อยู่รอดและคงสภาพแบบเต็มพลัง แต่พวกลัทธิบังเซที่บูชาเทนเกนเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่ยอมให้เทนเกนรวมกับอะไรทั้งนั้น เพราะเชื่อว่าเทนเกนจะต้องบริสุทธิ์ไม่ควรมีสิ่งใดแปดเปื้อน ทางลัทธิจึงได้จ้างฟูชิงุโระโทจิ เขาก็คือพ่อแท้ๆของเมกุมินี่แหละครับ ไปกำจัดอามาไนทิ้ง โทจิได้เข้าปะทะกับเกโทและโกโจ โทจิสามารถเอาชนะ2คนได้อย่างง่ายดาย และสุดท้ายอามาไนก็ถูกโทจิกำจัดได้สำเร็จ แล้วนำร่างไปส่งลัทธิบังเซ หลังจากการจัดการเรียบร้อย โทจิได้เข้าปะทะกับโกโจอีกครั้ง แต่ครั้งนี้โกโจสามารถเอาชนะโทจิไปได้ทำให้โทจิเสียชีวิตลง หลังจากเหตุการณ์นั้น เกโทก็ได้มีภารกิจที่ต่างเมือง เหตุการณ์นี้ทำให้เกโทเปลี่ยนไปจนได้แยกทางกับโกโจ และภาพก็ตัดมาเหตุการณ์ปัจจุบัน หลังจากเหตุการณ์บุกงานเชื่อมสัมพันธ์โตเกียวและเกียวโต ทางฝั่งโรงเรียนไสยเวทได้ข้อสรุปว่าจะต้องมีสายลับส่งข้อมูลให้ทางฝั่งวิญญาณคำสาป แล้วก็ได้รู้ว่านักเรียนฝั่งเกียวโตก็มีเมกะมารุชื่อจริงก็คือโคอิจิมุตะ เป็นคนส่งข้อมูลให้ฝั่งวิญญาณคำสาปเพื่อแลกกับการรักษาร่างกายให้เขาเอง ด้วยความเป็นคนร่างกายอ่อนแอตั้งแต่เกิด แต่แลกกับความสามารถในการควบคุมหุ่นไม้จากระยะไกล ตัดภาพมาที่ฝั่งวิญญาณคำสาปครับ วิญญาณคำสาปได้มีการวางแผนเพื่อผนึกโกโจครับ เพราะโกโจเนี่ยเป็นตัวปัญหาที่สุดในแผนการของเหล่าวิญญาณคำสาป เหล่าวิญญาณคำสาปได้ล่อลวงจนผนึกโกโจได้สำเร็จ หลังจากโกโจถูกผนึก เหตุการณ์ในชิบูยะก็เริ่มวุ่นวายครับเหล่าวิญญาณคำสาปก็ได้ออกอาละวาดรวมถึงสุคุนะที่ทำลายชิบูยะพังไม่เป็นท่า เหตุการณ์นี้ทำให้เมืองทั้งเมืองพังพินาศและมีผู้เสียชีวิตหลายคนเนื่องจากสุคุนะ เบื้องบนของนักไสยเวทจึงได้มีคำสั่งให้โอโคสึยูตะให้ไปกำจัดอิตาโดริยูจิทันที และนี่ก็คือข้อสรุปแบบไวๆที่ผมนำมาฝากให้ในวันนี้นะครับ ถ้ามีเวลา ก็สามารถไปตามเก็บได้ทางสตรีมมิ่งนะครับ ส่วนใครมีข้อมูลใด ๆ ที่อยากจะเพิ่มเติม ก็พิมพ์คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้เลยครับผม